Gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
ครับวันนี้นะครับเรามาดูน้องหิมะนะครับในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเจ้าของบอกว่าน้องหิมะเนี่ยไม่ชอบหาคุณหมอ ไม่ชอบให้คุณหมอเช็ดตาเช็ดหน้าเช็ดอะไรไม่ได้นะครับ คุณหมอนะครับก็จะบังคับให้เจ้าของทำซึ่งพอเจ้าของทำก็จะทำไม่ได้นะครับ วันนี้ผมมีคลิปพิสูจน์ครับว่าน้องหิมะ จริงๆแล้วนะครับ เป็นสุนัขที่ค่อนข้างจะ นิสัยดีเลยนะครับ แต่ไม่แน่ผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเจ้าของเข้าผิดจังหวะ คุณหมอเข้าผิดจังหวะหรืออะไรก็ตามนะครับ วันนี้เรามีคลิปถ่ายจากมือถือนะครับ เป็นตัวพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าน้องหิมะเนี่ยไม่ได้ดื้อไม่ได้ซนอย่างที่เราคิดกันนะครับ ที่น้องหมาไว้ใจครับเขาจะไว้ใจเราด้วยทำอะไรเนี่ยส่วนมากเขาจะวางตัวปกติสบายๆนะครับ ไม่มีแอเรียป้องกันจะไม่ดุไม่ขู่เรานะครับ ต่างๆพร้อมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ จับตัวนะครับ เพื่อเช็คอุณหภูมินะครับ การเช็ดหน้านะครับ การเช็ดตานะครับ การจับหน้านะครับ แล้วก็การหยอดยานะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมพร้อมกันเลยครับว่าน้องหิมะเนี่ย ไม่ได้หวงตัวแล้วนะครับ
Gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?